Insight Music ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 Conversation.
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
Hand sign. Hand sign 1 2 3 4 โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ Hand sign 1 2 3 4 โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด ขับร้องโน้ตเพลง เพลง Ding Dong Bell อ่านโน้ตห้องแรกกันนะคะ ฟาลาโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโด ห้องต่อไปค่ะ โดทีลาซอนฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดทีลาซอนฟา คราวนี้เราไปร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโด โดที ลาซอนฟา ห้องต่อไปค่ะ ฟาลาลาโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาลาโด คราวนี้เราไปร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด ห้องต่อไปค่ะ โดทีลาซอนฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดทีลาซอนฟา คราวนี้เราไปร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ห้องต่อไปนะคะ ฟาลาลาโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาลาโด คราวนี้เราไปร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด ห้องต่อไปค่ะ โดเรมีฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดเรมีฟา ร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดเรมีฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดเรมีฟา ห้องต่อไปค่ะ ฟาลาโดโดเรเรโดโด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโดโดเรเรโดโด คราวนี้ร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โด เรมีฟา ฟาลาโดโดเรเรโดโด ห้องต่อไปนะคะห้องสุดท้าย ทีทีลาลาซอนซอนฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีทีลาลาซอนซอนฟา ร้องใหม่ตั้งแต่แรกนะคะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โด เรมีฟา ฟาลาโดโดเรเรโดโดทีทีลาลาซอนซอนฟา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โดทีลาซอนฟา ฟาลาลาโด โด เรมีฟา ฟาลาโดโดเรเรโดโดทีทีลาลาซอนซอนฟา ขับร้องเนื้อเพลง เพลง Ding Dong Bell เนื้อเพลงห้องแรกค่ะ Ding dong bell อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell ห้องต่อไปค่ะ Pussy in the well อีกครั้งหนึ่งนะคะ Pussy's in the well ร้องใหม่ตั้งแต่ต้นค่ะ Ding dong bell Pussy's in the well อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell Pussy's in the well ห้องต่อไปค่ะ Who put her in อีกครั้งหนึ่งนะคะ Who put her in ร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ Ding dong bell Pussy in the well Who put her in อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell Pussy in the well Who put her in ห้องต่อไปค่ะ Little Johnny Green อีกครั้งหนึ่งนะคะ Little Johnny Green ตั้งแต่แรกค่ะ Ding dong bell Pussy's in the well Who put her in Little Johnny Green อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell Pussy's in the well Who put her in Little Johnny Green ห้องต่อไปค่ะ Who took her out อีกครั้งหนึ่งนะคะ Who took her out ตั้งแต่แรกค่ะ Ding dong bell Pussy in the well Who put her in Little Johnny Green Who took her out อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell Pussy in the well Who put her in Little Johnny Green Who took Out ห้องต่อไปค่ะ Big Willie Stout อีกครั้งหนึ่งนะคะ Big Willie Stout ต่อไปค่ะ ตั้งแต่แรกค่ะ Ding dong bell, Pussy in the well. Who put her in? Little Johnny Green. Who took her out? Big Willie Stout. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell, Pussy in the well. Who put her in? Little Johnny Green. Who took her out? Big Willie Stout. ห้องต่อไปนะคะ Water, water ห้องต่อไปนะคะ What a naughty boy, what that do. อีกครั้งหนึ่งนะคะ What a naughty boy, what that do. ร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ Ding dong bell, Pussy in the well. Who put her in? Little Johnny Green. Who took her out? Big Willie Stout. What a naughty boy, what that do. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell, Pussy in the well. Who put her in? Little Johnny Green. Who took her out? Big Willie Stout. What a naughty boy, what that do. โน้ตห้องต่อไปนะคะ Draw a little pussy cat. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Draw a little pussy cat. ร้องใหม่ตั้งแต่แรกค่ะ Ding dong bell, Pussy in the well. Who put her in? Little Johnny Green. Who took her Out, Big Willie Stout. What a naughty boy, what that to draw up little pussycat. ครั้งหนึ่งนะคะ Ding dong bell, pussy in the well. Who put her in? Little Johnny Green. Who took her out? Big Willie Stout. What a naughty boy, what that to draw up little pussycat. Conversation. เพลง Ding Dong Bell Bell B E L L Bell ระฆัง Pussy P U S S Y Pussy แมว Her H E R Her รูปกรรมของ she ในที่นี้แทนแมว Johnny Green J O H N N Y G R E E N Johnny Green ชื่อเด็กชายคนหนึ่ง Took out T O O K O U T Took out เอาขึ้น Big B I G Big ใหญ่หรืออ้วน